สบายดีพี่น้องตอนนี้เป็ดเนาะมาฮอดต้นหมากลำไยแล้วอยู่เทิงต้นหมากลำไยแล้วเนาะสิมาซอกเก็บหมากลำไยกินเนาะ เออ ซอกหาหน่วยตึงๆก่อนเนาะ ก็บ่ทันตึงปานใดเนาะตัวนี้ อืม อืม ใครแต่ต้นมันบ่บ่อันนั้นปานใดพี่น้อง ก็ยังดีที่ว่าต้นมันบ่สูงปานใด โอ้ ซอกก่อนนะซอกก่อนนะบ่มีไม้กันสั่นเนาะ เนี่ยความสูงมันก็สิประมาณนี้เนาะโอ้ย แสงแดดเนาะยามมันแลง เอางาใหม่ดอก ไปงาใหม่ก่อน งานี้ก็มีตัวตึง ตัวนี้เป๊ะปิดมาเมื่อกี้นี่เก็บมาเมื่อกี้นี่ มันก็บ่สูงปานใดต้นนี้นะพี่น้อง คันสูงก็ย่านแหละเนาะ <laughs> อยู่พัวนี่มันก็ตึงดีอยู่เด้ เบิ่งเบิ่งสิลงไปงาใหม่ขึ้นเบิ่งก่อน นี่เป็นบ่ตึงบ่ตัวนี้เบิ่งก่อน อืม อืม ลองเบิ่งเนาะลองเบิ่ง กองเนาะจับงามันมาแล้ว นี่ เหือว่าซั่น นี่ โอ้ ก็ พอได้อยู่พอได้อยู่ อืม ก็มือหนึ่งจับโทรศัพท์เนาะคือว่าแหละ เอาหักทำงานนั้น ได้ละ <laughs> ได้มากลำไยมากินแล้วมาเด้อมากินน้ำกันสดๆจากต้น <laughs> อืม ดีใจขึ้นต้นไม้มื้อนี้ก็บ่ได้สูงปานใดต้นอยู่หน้าบ้านพี่น้อง บ่ได้สูงปานใดดอก ยังหลายอยู่อ่ะก็เอาส่ำนี้ก่อนเนาะ มื้อหน้าจังกินไม้เนาะกินหลาย มันก็บ่ได้กินหน่วยสดๆอยากกินแล้วเราก็มาเก็บเอาพี่น้องอยากกินแล้วเราก็มาเก็บเอาสดๆจากต้นกินนั่นแหละเนาะ เอาแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะเป็ดขอลาไปก่อนเนาะเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อ ถ้าว่ามากก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้เป็ดเด้อเพื่อได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ ถ้าว่ามากเนาะ